ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ใบจะมาทำอาหารฝรั่งอีกแล้วนะคะเพื่อนเนาะนะคะ ก็จะเป็น beef slow cook นะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะซื้อมาเมื่อวานนะคะเป็นอัน พรีเมียมนะคะ premium gravy beef นะคะเพื่อนเนาะ น้ำหนักอยู่ที่500กรัมนั่นเพื่อนเนาะนี่พี่ใบจะมาทำอัน slow cook นะคะ ก็เป็นอันซุปฝรั่งนะคะ เป็นอันหม้อตุ๋นนะคะทำในหม้อตุ๋นนะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะ จะใส่ไอตัวนี้ด้วยนะคะ beef and red wine นะคะ นี่เนาะแต่ว่าพี่ใบจะไม่ใส่ red wine นะเพื่อน จะไม่ใส่ red wine นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนเราจะใส่ไวน์ก็ได้นะคะ แต่พี่ใบไม่ได้ใส่ไวน์นะคะเพื่อน ใส่ไวน์ก็อร่อยเพื่อน แต่พี่ใบไม่ชอบใส่นะ เนี่ยผักข้างเคียงเราก็จะมีนะนี่นะคะเพื่อน green bean นะคะ green bean นะคะ ซื้อมาเมื่อวานถูกมากนะคะ นี่เนาะเพื่อนๆซื้อมาเมื่อวานถูกมากเลยนะเพื่อนๆคุณสาอยากจะใส่มันฝรั่งด้วยหัวหนึ่งเพื่อนนี่เนาะมันฝรั่งด้วยนะคะ แล้วก็ อันเนี้ยนะคะ นี่เนาะผัก celery นะคะ ขึ้นฉ่ายฝรั่งนะคะเพื่อนเนาะ ขาดไม่ได้เลยพวก slow cook พวกไอเนี้ยตามเกี่ยวกับเนื้อนี่ขาดผักตัวนี้ไม่ได้นะ ผัก celery นั่นเพื่อนแล้วก็แครอทนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ พี่ใบจะใส่ไอตัวนี้นะคะผงตัวนี้นะคะ ไปด้วยนะคะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาหั่นเนื้อหั่นผักกันนะคะ นี่น้องเพื่อนเราจะมาหั่นผัก celery กันนะคะเพื่อน เนี่ยผัก celery นะคะ ขึ้นฉ่ายฝรั่งน้องเพื่อน เพราะว่าผักอันนี้มันเป็น ตุ่นนะคะ เป็น slow cook นอนเพื่อนเราก็จะหั่น ชิ้นใหญ่พอสมควรนั่นเพื่อนเดี๋ยวมันก็จะเปื่อยนั่นเพื่อนเรา เพราะว่าเรา ต้องหั่นใช้เวลาตุ๋นมันนานนะคะเพื่อน นี่เนาะ พี่ใบลืมซื้อ อะไรนะ capsicum นะคะพริกหวานนะคะพริกหวานมาเนอนพี่ใบก็จะใส่พริกนี่นะคะเพื่อนใส่สองลูกพอนอนเพื่อนให้มันมีรสชาติเผ็ดนิดหนึ่งนะคะเพื่อน เราก็เอาให้มันมีรสชาตินิดหนึ่งนะคะเพื่อน เนี่ยเนาะ ผักล้างเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน อันนี้แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะคะเพื่อน จริงๆอ่ะ ฝรั่งก็ไม่ชอบกิน ใบมันนั่นเพื่อนแต่พี่ใบชอบก็เลยมีแบบใส่ไปมั่งไม่ใส่มั่งนะคะเพื่อนใส่มั่งไม่ใส่มั่งนะ แต่เราชอบกินนั่นเพื่อน แก request ไอเนี่ยแกชอบกินนั่นเพื่อน อาหารอันนี้แกชอบนั่นเพื่อนนี่เนาะ แครอทเรานะเพื่อน นี่เนาะ หั่นไปเลยนะคะเพื่อน เมนูนี้เราต้องทำ ตั้งแต่กลางวันเพื่อนเพราะว่ามันใช้เวลานานเพื่อน เราจะมารอเป็นอาหารเย็นไม่ได้นะคะเพื่อน นี่นะคะมันฝรั่งอันหนึ่งลูกหนึ่งนั่นเพื่อนแกอยากให้ใส่ด้วยก็ใส่นะคะ ใส่ตามที่เขา request มานะคะขอร้องนะคะ request ก็คือขอร้องนะคะเพื่อน <laughs> อยากกินอะไรสั่งมาจัดให้นะคะเพื่อน นี่นะใส่ไป ไม่ได้ทำกินวันเดียวนั่นเพื่อน กิน2 วันนะคะเพราะว่า เมนูนี้ไม่ได้กินกับข้าวเพื่อนกินเปล่าๆนะคะ มันก็เลยจะต้องเน้นผักนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะหั่นถั่วนั่นเพื่อน นะ ถั่วยังอยู่ในน้ำอยู่เลยเพื่อน นี่นะถั่วเนี่ยถูกมากเพื่อน ซื้อมาเมื่อวานนะคะเพื่อนถั่วถูกมากนะต้นพี่ใบก็ขายต้นที่ต้นพี่ใบก็มีนะแต่ลูกมันไม่เยอะนั่นเพื่อนแล้วเราไปเห็นของถูกเราก็เลยต้องเอามานั่นเพื่อน นี่นะใส่รวมกันไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่เนาะเพื่อนๆพี่ใบก็มาโชว์ให้ดูนะคะนี่เนาะ เนื้อเราหั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่เห็นป่ะเนื้อเอ็นนะเพื่อนนี่เป็นเนื้อเอ็นนะนี่นะ ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยพี่น้องทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะคะ เนาะ ผักหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เนาะหอมหอมหอมขาวนะคะ this onion นะคะtomato garlic chili mix vegetable นะคะเพื่อนผักรวมนะคะมีทั้งอันถั่วนะคะถั่วแขกนะคะอันpotato carrot celery นะคะเพื่อนสี่อย่างนะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนเริ่มแล้วนะคะน้ำมันร้อนแล้ว ใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวก่อนนะคะ หอมแขกหอมขาวนะคะ onion นะคะลงไปเจียวก่อนนะคะ ลงไปเลยพริกนะคะ เจียวไปก่อนเจียวไปก่อนเพื่อน ต้องทำในหม้อนี้ก่อนนะคะเพื่อนแล้วถึงจะไปใส่หม้อตุ๋นนะคะ เป็นอันสไตล์พี่ใบจะต้องทำ กับข้าวสองหม้อนะเพื่อนทำหม้อหนึ่งทำหม้อนี้เสร็จก็ไปใส่หม้อตุ๋นนะเพื่อน อาหารเหมือนกับว่าทำยุ่งยากมันไม่ใช่นะเพื่อนถ้ามัน ทำเรา มองดูเหมือนยุ่งยากแต่ไม่ยุ่งยากสำหรับพี่ใบเนาะ เป็นอะไรที่ทำจนชินแล้วเพื่อนก็เลยแบบว่าง่ายๆนะเพื่อนไม่ยุ่งยากนะ เจียวหอมให้อันเหลืองนิดนึงนะเพื่อนหอมกับกระเทียม แล้วก็พริกในนี้ให้มันเหลืองนิดนึงเนาะเพื่อนเดี๋ยวเราค่อยเอา เนื้อของเราลงไปนะเพื่อนเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เนาะเพื่อน หอมกับกระเทียมเราเหลืองแล้วเพื่อนใส่เนื้อลงไปเลยนะคะ Stir stir นะคะคนนะคะ ปิดฝาไว้นิดนึงเพื่อนให้เพื่อให้มันนี่นิดนึงนะเพื่อนเพราะว่า ให้มันเข้ากันนิดนึงนะคะเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพื่อนเนื้อเราก็เหลืองแล้วนะคะเพื่อน เรามาใส่ เกลือนิดนึงนะคะเพื่อน เนื้อเกลือนิดเดียวนะเพื่อนไม่ใส่เยอะนะThe black pepper a little bit stir นะคะเพื่อนคนนิดนึงนะเพื่อน นี่เนาะเราใส่ผักรวมที่เรา หั่นไว้นะคะหลายๆอย่างตรงนี้นะ4อย่างเนาะเพื่อนก็จะเป็นถั่ว แล้วก็มันฝรั่งนะคะแครอทนะคะเพื่อนใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อน แครอทมันฝรั่งนะคะผัก สลาลี่นะคะก็คือผักสลาลี่ก็คือขึ้นฉ่ายฝรั่งนะคะเพื่อน ซึ่งขาดไม่ได้เลยถ้าเป็นอัน ซุปอันนี้นั่นเพื่อนขาดสลาลี่ไม่ได้นั่นเพื่อน เนาะ แต่มันฝรั่งน่ะ แล้วแต่ใครชอบเนาะจะใส่ไม่ใส่ก็ได้มันฝรั่งเพื่อน นี่เนาะมะเขือเทศนะมะเขือเทศพี่ใบหั่นไว้นะใครไม่มีมะเขือสดก็ใส่มะเขือกระป๋องก็ได้นะคะที่เป็นซอสนั่นเพื่อนพอดีพี่ใบมีมะเขือในสวนนั่นเพื่อนสดนะคะ ผักในสวนเราใส่ไปเลยนั่นเพื่อนมันเป็นซุปผักนะคะนี่มันเป็นซุปผักนั่นเพื่อน ถ้าเป็นอันอาหารไทยก็คงจะเป็นจับฉ่ายนั่นเพื่อน นี่มันเป็นอาหารฝรั่งเนี่ย ถ้าเป็นของไทยก็คือจับฉ่ายนั่นแหละเพื่อน ใส่ได้ทุกอย่างจับฉ่ายหรือว่าแกงส้มอะไรอะไรพวกนี้แกงส้มแกงอ่อมอะไรพวกนี้ที่ใส่ผักหลายๆอย่างนะคะเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะคะพอให้มันผักมันเข้ากันก่อนนะคะ นี่นอนเพื่อน นี่ผักเราก็ เริ่มจะเข้ากันแล้วนั่นเพื่อนเดี๋ยวพี่ใบจะมามิกกับไอตัวผงนี่นะคะผงคุกนี่นะคะเพื่อนนี่เนาะจริงๆอ่ะเขาต้องใส่ไวน์นะคะเพื่อน ใส่ในไวน์แล้วก็ผสมกับน้ำไวน์ในนี้นะคะอัน หนึ่งแก้วนั้นเพื่อนแล้วก็ใส่มาตุ๋นในนี้นะแต่พี่ใบไม่ใส่ไวน์พี่ใบก็จะใส่น้ำปะแทนนะ นี่เนาะใส่น้ำไปแล้วนั่นเพื่อน stir ให้มันเข้ากันนิดนึงนั่นเพื่อน นี่เนาะ คุณไม่ใส่ไวน์ก็ไม่เป็นไรนะคะมันคุณมี choice นะคะคุณมีตัวเลือกว่าจะใส่ไม่ใส่นั่นเพื่อนแต่ว่าถ้าใส่ไวน์มันก็จะอร่อยเพื่อน พี่ใบไม่ชอบนะ แต่อร่อยอยู่นะแต่ว่าพี่ไม่ใส่นอนเพื่อน นี่นอนเพื่อน เราก็จะรอให้มันเดือดนิดนึงเดี๋ยวก็พี่ใบก็จะมาถ่ายหม้อตามปกตินะคะเพื่อนเราก็จะมาถ่ายหม้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นะเพื่อนเดือดแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวพี่ใบจะมาถ่ายหม้อเลยนะคะไปอยู่ที่หม้อตุ๋นเลยนะคะเพื่อนมันเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายหม้อนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะเดี๋ยวจะถ่ายหม้อนะคะ ถ่ายหม้อนะคะถ่ายหม้อ ใส่หม้อตุ๋นเลยนะคะในหม้อตุ๋นเรา เปิดอยู่ที่ high temperature เลยนะคะเพื่อน เต็มหม้อเลยอุ้ยร้อน เต็มหม้อเลยพี่น้องนะคะ โอ้ยฮ้อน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  นี่เนาะเพื่อนให้ดูนะคะ หน้าตาของซุปของพี่ใบก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะมาเคี่ยวไปเลยนะคะเพื่อนเนี่ย ยันถึง5 โมงเย็นนะคะ ดินเนอร์ของพี่ใบก็จะช่วงเย็น5 โมงเย็นนั้นเพื่อนวันนี้ขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะเพื่อนนี่เนาะ ปิดฝาแล้วเคี่ยวไปเลยนะที่ high temperature นั่นเพื่อนนี่เนาะนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิด ทำเมนูอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาช่วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนละเด้อนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ